แล้วก็ประมาณนี้ปุ๊บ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  บอกเลยเซตเนี่ยแบบถ้าเล่นเป็นในอย่างมันอะ
ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらない。
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมโกแก่ Goto นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ที่มีชื่อว่า HITMAN REBORN อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับคอมโบทั้ง 4 ที่ผมคิดขึ้นมา งั้นไม่รอช้า งั้นเราเข้าไปดูคอมโบแรกกันเลย
1 hour later.
เราก็มาอยู่กันที่คอมโบแรกนะฮะ คอมโบแรกก็จะมีซึนะ ซันซัตแล้วก็โคมนะฮะ ก่อนอื่นก็ใช้ไอ้นี่ก่อนนะฮะ เขาเรียกไงนะซึนะ ก็ ถ้าใช้ซึนะก่อนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ว่าแต่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ยังเล่นไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็จะสรรหาคอมโบที่ดีที่สุดมาให้ แล้วก็ทำงี้ฮึบ แล้วก็กระโดดมาอย่างนี้ แล้วก็ แต่อย่าเพิ่งปล่อยเวลามันคูลดาวน์นะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ งั้นก็เราก็ต้องไปดูคอมโบที่2กันต่อเลย ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง งั้นก็ ไปกันเลย หลังจากเซตที่2เข้าไปแล้ว มีโอเค ก็เซตที่2ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ตัวไม่ค่อยเยอะก็เลยหาคอมโบได้ไม่ค่อยเยอะละกัน คอมโบนี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดละ ด้วยความเทพของพี่แกนะฮะ ด้วยความเทพทั้งสาม เอามารวมกันก็น่าจะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับเซตที่สองก็ โอ้ย สำหรับเซตที่สองก็ประมาณนี้แหละงั้นเราไปดูเซตที่สาม
1 hour later.
ก็สำหรับเซตที่สามก็จะเปลี่ยนแปลงไม่มากแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงอยู่ ใช่ปะวะดูก่อน โอเค ก็น่าจะใช่แหละ เซตนี้ก็ประมาณนี้ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แนะนำแต่ว่าแล้วแต่คนจะเล่นด้วย ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะฮะเซตที่สาม เนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วก็กระทืบ แล้วก็ ปรับ แค่นี้ ไม่ยากไม่ยาก คือถ้าใครเล่นเป็นหน่อยนะบอกเลยว่าห่อนะเซตเนี้ย งั้นก็ เราก็จะไปดูเซตที่สี่เซตสุดท้ายกันเลย ไม่รอช้า ไป ด้วยความเทพของพี่แกนะฮะ ด้วยความเทพทั้งสาม เอามารวมกันก็น่าจะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับเซตที่สองก็ โอ้ย สำหรับเซตที่สองก็ประมาณนี้แหละงั้นเรา
1 hour later.
ก็สำหรับเซตที่สามก็จะเปลี่ยนแปลงไม่มากแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงอยู่ ใช่ปะวะดูก่อน โอเค ก็น่าจะใช่แหละ เซตนี้ก็ประมาณนี้ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แนะนำแต่ว่าแล้วแต่คนจะเล่นด้วย ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะฮะเซตที่สาม เนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วก็กระทืบ แล้วก็ ปรับ แค่นี้ ไม่ยากไม่ยาก คือถ้าใครเล่นเป็นหน่อยนะบอกเลยว่าห่อนะเซตเนี้ย งั้นก็ เราก็จะไปดูเซตที่4เซตสุดท้ายกันเลย ไม่รอช้า ไป
1 hour later.
แล้วก็มาอยู่กันเซตที่4เซตสุดท้าย สำหรับเซตที่4นี่ก็ การโจมตีก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ปุ๊บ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  บอกเลยเซตเนี่ยแบบถ้าเล่นเป็นในอย่างมันอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็สำหรับทั้ง4เซตที่ผมแนะนำไปก็คือเป็น combo ที่คิดขึ้นมาเอง ก็ใครอยากใช้ combo ไหนก็หยิบเอาไปใช้ได้ สำหรับเกม HITMAN REBORN ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน